ภูมิใจกับเขาไปไปโอดิโอ ภูมิใจกับนุกธนดล ภูมิใจมาตลอด ภูมิใจทุกครั้ง ภูมิใจทุกการก้าวเดิน อืม เนาะต่างคนต่างภูมิใจซึ่งกันและกัน เราเองเรายังภูมิใจกับเขาจากเด็กบ้านนอกเหมือนที่น้องบอกอะ่ะ มาจนถึงทุกวันเนี้ย จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย เด็กพนักงานไม่มีค่าเงินซื้อข้าวกิน จนพี่พี่ เอฟ ซี ส่งข้าวส่งน้ำไปให้กิน จนมาถึงทุกวันนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีเรายังเหมือนเดิมจ้าเออ เอาสิใดๆคือเขาพูดดีมาก พูดแล้วนักข่าวก็ขยี้ให้เขินจ้าเขาถามถึงความรักของเราอะเป็นไง ความรักของเราอะเป็นยังไง อืม แต่ปายตอบ ทำไมปายตอบ นุกธนดลภูมิใจ ความรักของเราเป็นยังไงเออภูมิใจกับนุกธนดล เขาตอบแบบนี้ไหมทุกคน นักข่าวถามถึงความรัก แต่ปายตอบถึงนุกธนดล ใช่ไหมอะ บุ๋มบุ๋มเบลอฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย ถามเรื่องความรักแต่ภูมิใจกับนุกธนดลภูมิใจทุกก้าวเดิน ภูมิใจจะอยู่ตรงนี้ตลอด นุกธนดลก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดจนแก่อึ๊บ เอ้า จะไม่มีแฟนหรอ หรือยังไง
ครับ ถามว่า
มาซ้อมใช่ไหม
ถามว่าหาคิวไงคือมันยากมาก
เออ
เราคุยกันผมกับปายคุยกันว่าจะจัดงานอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เราก็แค่คุยกันเนาะแล้ว
ใช่
เออ
เราก็แค่วางไว้ว่าเออวันหนึ่ง run through อะไรเงี้ย
เออ
พอมันมาสเกลใหญ่ขึ้น
เออ
มัน ไม่สามารถที่จะ run through แค่วันเดียวหรือซ้อมแค่วันเดียวได้
เออ
มันต้องมีวันอื่นมา
เออ
แล้วผมก็แบบโอ้โหทั้งละครกำลังจะปิดกล้องด้วย แล้วปายก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์อะไรเงี้ย
โอ้นี่ เออ เออ
มันก็เลยตรงกันยากมาก บางครั้งผมอาจจะ ก่อนผมไป
เออ
ก่อนผมไปคอนเสิร์ตอะไรเนี้ยก็อาจจะ
เออ
คิวอาจจะไปก่อน
เออเราเลยตัดสินใจว่า
ใช่
เออ ไม่ซ้อมซะเลย
ใช่ครับไม่ซ้อมซะเลย
ซ้อมซ้อมอยู่
ก็เลยไม่ได้มีความพร้อมอะไรทั้งสิ้นเลยวันนี้
เดี๋ยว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  ซ้อมอยู่ครับเราแอบซ้อมกันอยู่ครับ
เออ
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 แต่ว่าก็จะยอมเหนื่อยหน่อยช่วงที่ผ่านมา
ใช่ก็ก็เหนื่อยคูณสองไปหน่อย
ใช่
เออ
สองวันที่ผ่านมาแล้วก็ run คิว run คิว เนื่องด้วยแบบว่าสถานที่เข้าได้ในในห้องครูเราก็เลยเราก็เลยต้องไปซ้อมในห้องซ้อมแล้วก็ซ้อม
เออ
ใช่
การโชว์การแสดงไม่ว่าการเต้นการร้องเพลง
อืม
อืม
เราสองคนอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบว่ายังรักเราเหนียวแน่นกันขนาดนี้บ้างเขารอด้วยความคิดถึงมาตลอดงานคู่กันเนี่ย
ห้าปีแล้วก็ยังอยู่กับเราอยู่
เอาคุณไปก่อนแล้วกัน คุณไปก่อน
จะได้กอล์ฟเนาะ
เห็นรอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมากแล้ว
เออ
ก็ระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญ
อืม
แต่การที่เราเดินมาด้วยกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งใดแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมาแล้วก็
เออ
ยินดีแล้วก็ ผมรักแฟนคลับมากๆนะ ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรักแบบนี้ไปนาน
เออ
อ่ะนุกพูดบ้าง
เออ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอ่ะ
อ่ะ นี่ไง
ๆอานุไป
นุกนุกนุก
เขาพูดมาดีขนาดเนี้ย
ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนไปไปนะ
เอาไม่มีของตัวเองเลยเหรอ
ไม่พูดแล้วไม่
ไม่เท่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนไปไป
อ่า
อ่า
ผมอาจจะเสริมขึ้นมา
เออ
ก็คือว่างานวันนี้ผมดีใจนะที่ คนหน้าเวทีทุกๆคนที่เขามาและใน stream live ลุ้นทะยานสู่ หนึ่งหมื่น คน
เออ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็คิดไว้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่ตาถึงตาใจแล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนจะไม่มีวันลืมวันวันนี้แน่นอน
อืม
แต่ห้าปีคิดไหมว่าแบบโหเราเดินทางด้วยกันกับเขามาห้าปีแล้วอะแล้วคิดถึงวันแรกไหมว่ามันจะมีถึงวันนี้
เออ
มันเป็น มันมัน มันเป็นความคิดและแล้วก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันมันไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อตั้งแต่ เราทั้งสองคนน่ะ
ใช่
มาเขาเรียกว่าจากเด็กบ้านนอกเด็กธรรมดาเด็กพนักงานเด็กนักร้องที่ยังไม่ได้มีกระแสมาวันหนึ่งทุกคนให้ความสำคัญทุกคนมา
อ่า
ตั้งว่าให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ย่
ใช
นั่นแหละมันมัน มันมันไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้คือมันอธิบายไม่ได้ครับ
เออ
ความรักมันล้นจริงๆครับ
เออแล้วความรักของเราสองคนล่ะคะ
เอ้ย
เออ อะไรอะโมอะไรเพื่อนเนี่ย
แต่ตามจริงเรารู้จักกันจริงๆประมาณเก้าน่าจะประมาณปีที่แปดปีปีที่เก้าแล้วใช่
อืมนานมาก
เออโอ้
เพราะว่าตั้งแต่สมัยไปเป็นพนักงานแล้วเขาเป็น
เออเป็นศิลปิน
นักร้องเป็นศิลปินใช่ครับแต่แต่ร่วมเดินทางกันมาแบบนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านกันมาทุกช่วงเวลา
อืม
เออ
บางบางเวลา อะไร
อะไรตกวะ
แหวนเพชร
มันเป็นใคร
ของใครของใครไม่รู้
ทำไมกระเด็นไกลจังเลย
อ๋ออ๋อที่หนีบหู
เออ
วิเรียกว่านอกมากเขาเรียกเอ็นเอียแล้วกันเนี่ย
แล้วหลุดจากหูตัวเองถามว่าของใคร
ที่หนีบ
ที่นี่
ใช่กูรู้
ที่หนีบหู
เออ
หูจ๊ก
เออหนีบให้หน่อยหนีบให้หน่อย เออเออ เออ
หูจะตัดไม่รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เอออาการเดินทางมาตั้งเก้าปีสิบปีแล้วตั้งแต่เป็นพนักงานจนมาเป็น
หายแน่นอน
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
พี่เชื่อไหมว่าวันนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่ทุกคนทำมาให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ทุกไปไม่มีอะไรน่าตกหลุมรักเลยมันเป็นความธรรมดาเป็นความที่ ไม่มีอะไรพิเศษ
ความธรรมดาที่แสนพิเศษไง
ใช่แต่ทุก
เออ
เออ
คนตกหลุมรักในในจังหวะนั้น
ในความ
เออ
เออ
หล่อนุ่งท่าโดน
โอ้ยหัวเกรียนไหม ใช่ เลยแบบว่า
เออ
ขอบคุณที่วันนั้นไม่รู้ว่ารักเราเพราะอะไร
อืม
แต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเราก้าวเดินต่อ
เออ แล้วคู่เราก็จะ support กันต่อไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆงานงานเดี่ยวงานอะไรก็ support กันต่อไป
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะนุ๊กมีอะไรบอกปายไหมเขาอุตส่าห์
อืม
อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
วันนี้ปายเข้ามาแนวซึ้งมากเลยนะนุก
เอ อ เนี่ย
เราอย่ามาตลกวันนี้เราต้องซึ้งหน่อย
เออ เนี่ยอยู่กันมาจะมาถึงเขาก็เป็นเพื่อนเป็นรู้จักกันมาแปดปี แต่ว่าแบบเป็นจริงจังมาแล้วห้าห้าปีแล้ว
ครับ ก็รักแล้วก็ห่วงเสมอ
อืม
ครับสำหรับสำหรับเพื่อนคนนี้ ยังจะอยู่ด้วยแล้วก็ยังจะ คอย support คอยช่วยเหลือคอย อยู่แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ในทุกๆวันเวลาตราบใดที่เราทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่
อืม จะรีบไปไหนล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยู่ก่อนดิ มาถึงใกล้เลย เออ
ผมพูดไม่ค่อย
เราใกล้จะประสบแล้ว
ผมพูดไม่ค่อยสละสลวยพูดไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่า
อ่า
ผมเป็นคนที่ ใจแลกใจ
อ่า
เออนะครับก็นั่นแหละยังยังจะคงยังคงจะคอย อยู่กับปายปายเสมอนั่นแหละไม่ว่าวันไหนที่มีความสุขมากๆหรือวันไหนที่ชีวิตดิ่งดาวลงแต่แต่ขอให้มันเป็นแบบขอขอให้มันไม่เป็นแบบนั้นก็ยังจะมีคำว่านุพดลแล้วก็ชื่อผมอยู่ตรงนั้นเสมอครับ